และคลิปนี้นะครับทำมาเพื่อเอาใจรถเล็กขวัญใจวัยรุ่นอย่าง Honda Wave ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้อง Motofiix อีกเช่นเคยนะครับผม และคลิปนี้นะครับผมทำมาเพื่อเอาใจรถเล็กขวัญใจวัยรุ่นอย่าง Honda Wave ครับผม และที่สำคัญผ่อนได้นานสูงสุดถึง สาม เดือน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือผ่อนชำระสินค้า สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้อย่างเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจกำลังตามหาโช้คยางหมวกกันน็อกรวมถึงอะไรต่างๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าก่อนได้เลยครับ เรามาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยครับ YSS นั่นเอง และรุ่นที่ผมนำมาวันนี้ก็คือรุ่น G Series นะครับผมนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้มาพร้อมกับสีเทานะครับผมสปริงดำแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับผมตัวโช้คเนี่ยมีความสูงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับผมขนาดลูกสูบอยู่ที่ สามสิบมิลลิเมตรและขนาดแกนโช้คอยู่ที่ สิบสองมิลลิเมตรครับผมนี่ และตัวสปริงของทาง YSS ของตัวนี้นะครับผมจะเป็นสปริงแบบ Heavy Duty นะครับผมสามารถรับน้ำหนักเนี่ยได้สูงสุดถึง สองร้อย กิโลกรัมเลยใครที่ซ้อน สอง หรืออะไรแบบนี้สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนสปริงเลยครับผมสามารถปรับได้ทั้งหมด หนึ่ง ค่านะครับก็คือค่าความแข็งอ่อนของสปริงหรือว่าค่า Preload นั่นเองครับสามารถปรับได้บริเวณหัวโช้คตรงนี้เลย และภายในกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์การปรับ Preload มาให้นะครับหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็สามารถไขเข้าไปในบริเวณนี้เลยครับแล้วก็หมุนปรับได้เลย แต่ผมต้องแจ้งก่อนนะครับผมว่าโช้ค YSS G Series รุ่นเนี้ยจะไม่สามารถใส่กับ Honda Wave ปี ยี่สิบสาม ได้นะครับ เพราะตัวหูโช้คของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่สั้นกว่านะครับผมจะไม่สามารถติดตั้งได้นั่นเองครับ YSS G Series สำหรับ Honda Wave นะครับมีราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นครับผมยังไม่พอเพราะถ้าซื้อที่ Motofiix สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สาม เดือน พร้อมบริการ fitting โช้คฟรีๆจากเราไปอีก หนึ่ง ปีครับผมขับไปแข็งไปย้วยไปสามารถมาให้ช่างของเราปรับแต่งได้เลยครับมาต่อกันที่ตัวที่สองครับผม Profender Flash-Series ครับผมนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ตัวโช้คจะมีความสูงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับมีขนาดลูกสูบอยู่ที่ สามสิบสี่ มิล แล้วก็ขนาดแกนโช้คจะอยู่ที่ สิบสี่ มิลนะครับผมนี่จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวแกนโช้คของเขาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่า YSS พอสมควรนะครับซีลกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับอย่างดีลดโอกาสฝุ่นเข้าหรือว่าทำให้โช้คเสื่อมสภาพไวเนี่ยตรงนี้ตัดปัญหาไปได้เลยนะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด สอง ค่านั่นก็คือค่า preload และค่า rebound นั่นเองนี่ preload จะปรับตรงนี้นี่จะบริเวณใกล้เคียงกับตัว YSS นะครับแล้วภายในกล่องก็มีอุปกรณ์มาเช่นเคยนะครับจะมีหน้าตาแบบนี้นี่ซีลมาให้อย่างดี ส่วนจุดปรับ rebound นะครับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่มีตัวเลขบอกชัดเจนนะครับ ตัววัสดุเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของทาง Profender เขาเลยนะครับ จะทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมเกรด หกศูนย์หกหนึ่ง ที หก นะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยก็จะให้ความแข็งแรง ทนความร้อน น้ำหนักเบาครับผม Profender Flash-Series สำหรับ Honda Wave นะครับ มีราคาที่ ห้าพันห้าร้อย บาท สามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สาม เดือนเช่นกันนะครับ พร้อมบริการ fitting โช้คฟรีๆจากทาง Motofiix อีกเช่นเคย พร้อมการรับประกันสินค้าสูงสุดถึง หนึ่ง ปีครับผม สามารถเข้ามาจับสินค้าจริงๆ เข้ามาดูเข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยครับที่ Motofiix ตอนนี้มาให้บริการทั้งหมด สาม สาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นถนนจันทน์เอกชัย สามสิบสี่ และซอยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด และนอกจาก YSS G Series กับ Profender Flash-Series เนี่ยเราก็ยังมี Profender Air Series จำหน่ายเช่นกันนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการความพรีเมียมเนี่ยทางร้าน Motofiix ก็มี Öhlins จำหน่าย และสำหรับใครนะครับที่กำลังตามหาอะไหล่มอเตอร์ไซค์คุณภาพดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโช้คยางหมวกกันน็อกน้ำมันเครื่อง สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับหรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆเราก็มีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี TikTok รวมถึง Shopee และ Lazada ด้วยครับ และสำหรับใครนะครับอยากให้ผมรีวิวอะไรเป็นชิ้นต่อไป หรือว่าสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผม สุดท้ายรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้สวัสดีครับ